วันนี้อุ้ย425 บาทนะครับวางอีก5ตัวนะครับผม โอเคครับเท่าไหร่วะ 4,300 เอ้ย 4,032 บาทนะครับมาแล้วนะครับมาแล้ว
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายหรือไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองหรือลุงข้างบ้านนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมนะครับผมซุดไปกับสล็อตเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้นะเรามาอยู่กันกับค่าย PG นะครับผมหรือเกมพูดจิ๋วนั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่ฮิตติดชาร์ตติดอันดับติดหูเลยนะครับผมพอๆกับโรม่าเลยนะครับผม ก็แต่ไม่เล่นโรม่านะครับผมไม่เล่นโรม่าผมไม่เล่นโจ๊กเกอร์นะครับน้อยครั้งมากนะครับจะเล่นนะครับ ก็เล่นไม่ได้นะครับผมเสียนะขาดทุนด้วยนะครับผม <laughs> แล้วครับผมก็วันนี้เรามาทุน200 บาทนะครับผมก็จะลองมาเล่นดูนะว่าวันนี้เราจะได้หรือจะขาดทุนนะครับผม ไปจัดไปนะครับผม รอบแรกนะครับผมขอให้โชคดีนะครับ โอเคครับผม19 บาทนะครับ อ่ะมาอีกนะครับผมโอเคครับโอ้ยเต็มจอเลยนะเต็มจอเลยนะโอเคครับมาต่อครับ6 บาทนะครับ โอ้ยไม่ลงต่อแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเราได้รอบแรก47 บาทถือเป็นการเปิดหัวที่ดีนะครับ โอเคครับผม3 บาทนะครับผมไม่มาต่อนะครับไม่เป็นไรตอนนี้เรายังไม่ขาดทุนนะครับเราอย่าเพิ่งไปเดือดร้อนอะไรนะครับผม โอเคครับผม9 บาทนะครับ มาอีกครับผม4 บาทนะครับ เป็น14 บาทแล้วนะครับผมโอเคครับ15 บาทแล้วนะครับ โอเคครับผม15 บาทนะครับ โอเคครับผม scatter มา3ตัวแล้วนะครับผมขออีกแค่1ตัวเท่านั้นนะครับ1ตัวเราจะเข้าสู่ free spin โอ้โหไม่มานะครับผมไม่เป็นไรครับเรายังมีโอกาสแก้ตัวอีก1รอบนะครับขอนะครับฟรีขอรับ scatter นะครับสกูตเตอร์นะครับผมโอเคครับมาแล้วครับผม scatter นะครับผมมาเป็น4ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เราจะได้เป็น free spin 15 รอบนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมถ้าเป็น4ตัวนะครับจะได้15รอบนะครับถ้าเป็น5ตัวนะครับจะได้เป็น17รอบนั่นเองนะครับ โอเคครับ เปิดหัวนะครับผมไม่ว่าวก็บุญแล้วโอเคครับพูดถึงว่าไม่ว่าวก็ว่าวเลยนะครับผมโอเคครับ6 บาท 40 ตังค์นะครับผม ไม่มานะครับไม่มีความต่อเนื่องอยู่เลยนะครับ บวก scatter มาอีก2ตัวนะครับผมไม่รู้มาทำไมนะครับผม ไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับโอเคครับ คิวมาครับผม6 บาทนะครับ ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรายังคูณน้อยอยู่ครับเราเหมือนเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผมก็ยิ่งคูณเยอะนะครับเราลงอะไรเราก็ได้เยอะนะครับผมตอนนี้เราคูณน้อยอยู่นะครับผมอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับผมเราเหลืออีกตั้ง8รอบนะครับผมโอเคครับ12 บาทนะครับ โอเคครับผมหลุดไปที่เรียบร้อยนะขอบคุณมากนะครับผมสำหรับเกมค่ายนี้นะครับดีจริงๆนะครับผม ดีจริงๆนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันต่อนะครับผมถ้าในกรณีที่ใครที่เล่นแล้วหลุดแบบนี้นะครับเคยหลุดนะครับก็สามารถกดออกได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะเด้งเข้าหน้าเดิมให้นะครับผม ออกจากเกมเลยหรือว่าจะออกจากค่ายไปเลยก็ได้นะครับผมกลับมามันก็จะเด้งเหมือนเดิมนะครับถ้าเราไปเล่นเกมอื่น มันจะเด้งว่า คุณกำลังเล่นฟีเจอร์ของเกมนั้นอยู่นะครับต้องการเล่นต่อหรือเปล่านะครับหรือถ้าไม่เล่นต่อก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ โอเคครับผม36 บาทนะครับ โอเคครับตอนนี้เราพุ่งทะยานไปถึงคูณ10แล้วนะครับเพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับตอนนี้เราเริ่มมองเห็นกำไรแล้วนะครับผมโอเคครับกำไรอะไรว่าว่าวแล้วนะครับโอเคครับว่าวโชว์ไป2รอบนะครับ โอเคครับคิงมาแล้วนะครับ64 บาทนะครับผม เป็นคูณ11นะครับ โอเคครับ105 บาทนะครับผมกำไรเริ่มมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับ230 บาทนะครับกำไรเห็นแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ไม่มาต่อนะครับเสียดายจริงๆนะครับผมแต่ตอนนี้เราคูณ13แล้วนะ จะคูณ13แล้วนะครับผม โอเคครับ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับผมโอเคครับผมดู5 บาทนะครับผมโอเค ยังมาต่อไหมไม่มานะครับผมจบเลยนะครับผม โอเคนะครับผมไปกันต่อนะครับโอเคครับ80 บาทเอ้ย80 ตังค์นะครับผม11 บาทนะครับโอเคครับจังหวะนี้มาแล้วนะครับผมเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคครับผมมาต่อนะครับผม9 บาทนะครับ153 บาทนะครับผมคูณ16คูณ17นะครับผมมาแล้วนะครับผมเริ่มมาเรื่อยๆนะครับยังมาต่อนะครับยังมาต่อนะครับโอเคครับ43 บาทนะครับวายมาอีก2ตัวนะครับผมอุ้ยขนมปังต้องมาแล้วจังหวะนี้อุ้ย425 บาทนะครับวายมาอีก5ตัวนะครับผม โอเคครับเท่าไหร่วะ4,300 เอ้ย4,032 บาทนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วโอ้โหเต็มจอครับ1,108 บาทนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมได้แล้วนะครับกำไรนะครับผม ตอนแรกเราได้แค่700กว่าบาทนะครับผมตอนนี้เราได้เป็น 7,000 แล้วนะครับ เกมมาจากไหนวะเนี่ย เอาละครับรางวัล mega win นะครับผมรางวัล mega แล้วนะครับ โหคือแบบกำไรแบบเป็นสุดยอดกำไรอะว่างั้นเถอะนะครับผม รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะครับ 5,964 บาทนะครับผมนี่ bet แค่4อะไรนะ bet น้อยนะครับผมทุนแค่200 บาทเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ bet เยอะอะไรเลยนะครับผม โอเคครับได้ทั้งหมด 6,000 เท่าไหร่ 6,524 บาทนะครับผมก็รวมๆแล้วหากำไรนี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับมองจากดาดฟ้ายังเห็นเลยนะครับผมก็ 6,742 บาทนะครับ ก็ฝากมา200ใช่ไหมครับก็เท่าว่าวันนี้เราได้กำไรประมาณ 6,500 นะครับผม 6,500 นะครับเฮ้ย 6,500 เลยนะเว้ย 6,500 นะครับก็โอเคครับ ขอใช้ตังค์ดีกว่าถอนนะครับผมไม่เล่นต่อนะครับผม ไม่ต้องขอให้ผมไปเล่นเบ็ดเยอะต่อนะครับผมวันนี้ผมพอแล้วนะครับผมก็ มาเล่นตามสูตรด้วยนะครับผมแอบขายสูตรนิดนึงนะครับผมก็ใครที่อยากได้สูตรแม่นๆนะครับสูตรสแกนนะครับหรือสูตรบาร์นะครับก็สามารถแอดไปได้ที่ @bgv2 ได้เลยนะครับผมหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับอยากมีรายได้นะครับอยากมีรายได้เสริมหรืออยากมีเงินใช้นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเหมือนกันนะครับผม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
だって多いんだもん笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに見えるものがある。